ดื้อดื้อ มามามานี่นี่นี่ นี่นี่นี่นอนอยู่นี่นอนอยู่นี่นี่ไหมนี่ไหม บับเข้าให้ อีกตัวอีกตัวจัดการบับเข้าให้นี่ ตัวไหนปะนี่เอามองไหนมองไหน มีบ่มีบ่ เอานี่นี่นี่ จัดการจัดการนะจัดการไหนล่ะบึ๊บนี่ ฮึบนี่ นี่นี่เก็บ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  จัดการจัดการ นี่ อ่ะจัดการเออจัดการเลยท่ะ นี่นี่ท่ะนี่ตัวนึงตัวนึง อ่ะนี่ จัดการเลย จัดการ บับ เออ นี่ นี่ตัวนึง เอาจัดการเลย ฮึบ เออ เอาดื้อจัดการดื้อจัดการครับ นี่เรียบร้อยสามตัวเบิด เบิด
ส่วนเรื่องของโควิด-19 ที่สุดแล้วสบคก็ยกระดับมาตรการนะครับ